สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองโบราณนะครับนี่ เป็นปัตยกรรม ที่สวยงามมากเลยครับ จะเป็นเขาเรียกอะไรศาลากลางน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตรงเนี้ย นะครับ แขกก็มาเยอะมีทั้งเกาหลี อันนี้ของผมมัน ไต้หวัน นะครับ ของกิตตันนะครับ ก็ แขกก็เริ่มมาเยอะ จีนก็มี เกาหลีก็มี จีนก็มี นะครับ นักท่องเที่ยวหลายสัญชาติครับที่มาเที่ยวณจุดแหล่งนี้นะครับ และแต่ละจุดนี่มีที่ขายของมีอะไร อย่างดีครับ นี่ให้ดูเลยครับ ย้อนแสงหน่อยครับ มันหลายจุดนะ แต่ว่าไม่ไม่ถ่ายหมดทุกจุดนะ มันก็ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ภาพบรรยายครับ ภาพบรรยายเลย สวยๆทั้งนั้น นะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีน ชาวไต้หวัน เกาหลี เวียดนามมานี่ครับ มาจุด เมืองโบราณสมุทรปราการนะครับ นี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้จะเป็นร้านขายกาแฟ ร้านขายเครื่องดื่มนะครับ คือพวกน้ำนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในร่มนะครับ รอแขกครับ แขกลงไปเที่ยวอยู่ครับ ก็เลยได้มานั่งนี้เดี๋ยวผมไม่ ถ่ายเรือสุพรรณหงส์ ให้ดูนะครับ นี่เขากำลังสร้าง นี่เรือครับ เรือสุพรรณหงส์นะ ก็นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะครับ วันหนึ่งโอ้โหเป็นร้อยร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็น นั่นเนาะมันก็มาเยอะอะนะ ทั้งรถตู้รถ เฉพาะรถบัสนี่ก็ไม่เป็นร้อยสองร้อยหรือ เป็นรถตู้ต่างหากรถส่วนตัวอีกมันมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ที่มาเที่ยวณจุดแห่งนี้ เขาก็ทำผนังกั้นน้ำอย่างดีเลย นะครับ แล้วก็เอาดินลงถม ทำเป็นผนังกั้นน้ำ อืมทำดี ไม่ได้ ทำผนังกั้นน้ำครับ นี่ เป็นเลนส์ไม้ที่หนึ่งนะครับของจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่เขา นักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติเข้ามาเที่ยวกันเยอะ นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ ทั้งวันเลยแต่ให้ดูดอกไม้สีเหลืองๆนะครับ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ วันอาทิตย์แต่ให้ดูดอกไม้สีเหลืองเนาะ หลายๆคนก็มาเที่ยวกันอยู่ที่นี่แหละ นะครับนี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์ก็พาเขามาเที่ยวอย่างนี้แหละครับ เที่ยว เนี่ย อันนี้รถ หลายๆบริษัทครับที่มาเที่ยว ทั้งวันละครับ เดี๋ยวออกจากเมืองโบราณ กินข้าวก่อนกินข้าวที่เมืองโบราณเสร็จออกจากจุดจุดนี้ไปกินข้าว กินข้าวเสร็จก็ไป นวด ที่ อาร์ ที เอ อาร์ ที เอ เสร็จ ก็ เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์เสร็จ ไปนวดอะไรอ่ะเจ็ด ไปไปดูอะไร เจ็ดหกอะไรอ่ะ ที่เลียบสวนรามอินทรา นะครับ เสร็จแล้วก็น่าจะกลับโรงแรมเลย นะครับ นี่แหละครับชีวิตคนขับรถทัวร์ครับ บางคนก็ติดเครื่องบ๊อบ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 ผมก็ติดเครื่อง วันนี้ผมติดเครื่องแดดร้อนจัดเลย นะครับแดดร้อนจัดเลย ผมจำเป็นต้องติด แดดมันร้อนจัดครับเกินเราทำไงได้ นะครับ รถทำมาเปลี่ยนสลักคอม้ามาก็ วิ่งไม่ดีเหมือนเดิมครับ นี่ โอ้มีจุดสวยๆหลายที่ครับแต่ผมก็ถ่ายไม่หมด ถ่ายได้จุดเดียว ร้อน นี่ไกลเรา ไกลผมเอง ไปแล้วทานเอเชียเอ็กเพรส <coughs> นะครับ นี่แหละครับ คนที่มาเที่ยวก็จะไปเป็น วิ่งวนเป็นจุดเป็นจุดไป นะครับ แขกเริ่มมาแล้ว
里面的就
因为他他就每个地方会慢慢讲出
看不到千手观音。
千手观音是在刚刚的地方。
哦，因为别人讲的，我想奇怪，
哦，别人讲。
ให้ภาพบรรยาย
我说里面有千手观音吗？我只看到十八铜人而已。
นะครับ
刚刚那一站呢，你先拍的旁边
对啊，我有拍啊。
对。
我想说里面只有看到十八铜人。
还好那十八铜人没有拍过。
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
底下有十八罗汉。
ฝากกดติดตามคอมเมนต์มาได้นะครับว่า แนะนำได้นะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่า มาแนะนำมาติดตามนะครับ ถึงไหนแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ